ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยตึกสูง ผู้คนที่ออกมาใช้ชีวิต และความเจริญของเมืองนี้ ชีวิตของวินัย ชายวัยกลางคนผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว และมีอาชีพขับรถแท็กซี่ เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัว และลูกสาววัย สิบหก ปี ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ชีวิตของวินัยเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ทำงานหาเช้ากินค่ำเช่นเดียวกับอีกหลายๆคน และยังต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันหนึ่ง วินัยออกจากบ้านไปขับรถแท็กซี่ตามปกติ เขาตั้งใจจะทำงานให้มากขึ้น เพราะลูกสาวกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และยังมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่สูงขึ้นทุกวัน ในวันนั้น วินัยได้รับผู้โดยสารชายคนหนึ่งที่แต่งตัวดูดีดูภูมิฐาน เขาขึ้นรถและบอกให้วินัยขับรถไปส่งที่สำนักงานย่านธุรกิจแห่งหนึ่ง รีบหน่อยนะพี่ ผมมีธุระสำคัญ เนี่ยเดี๋ยวมีประชุมเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทัน ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ วินัยพยักหน้ารับและเร่งเครื่องยนต์ออกไป เมื่อมาถึงจุดหมาย ผู้โดยสารคนนั้นยื่นธนบัตรใบหนึ่ง พร้อมกับบอกว่า พี่ทอนมาให้ผมแค่สองร้อยพอ ขอบคุณมาก วินัยยิ้มและส่งเงินทอนให้กับเขา แล้วชายคนนั้นก็รีบลงจากรถไป แม้วินัยจะรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมเขาถึงดูรีบร้อน และใจดีให้เงินธนบัตรห้าร้อยบาท และขอเงินทอนแค่สองร้อย ทั้งที่ความจริงค่าโดยสารไม่ถึงร้อยบาทเท่านั้นเอง แต่วินัยก็ไม่ทันที่จะได้ถามเขา เขาก็วิ่งหายไปซะแล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า วินัยขับรถวนเวียนรับส่งผู้โดยสารไปตามเส้นทางต่างๆ และได้พบปะผู้คนมากมาย บางคนใจดี บางคนก็มองเขาด้วยสายตาที่ดูถูก แต่วินัยก็ยังคงต้องอดทน เพราะเขาก็ต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป เย็นวันนั้น ขณะที่วินัยกำลังขับรถไปตามถนนเส้นหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมา ว่าไงลูก มีอะไรเหรอ พ่อจ๊ะ เดี๋ยวหนูต้องไปซื้อหนังสือเรียน พ่อกลับบ้านเร็วหน่อยได้ไหมจ๊ะ หนูอยากให้พ่อพาหนูไปซื้อหน่อย เสียงลูกสาวดังมาจากปลายสาย วินัยรับปากอย่างอ่อนโยนและวนรถกลับบ้านทันที แต่แล้วในขณะที่เขากำลังจะขับรถใกล้ถึงบ้าน เสียงหวอของตำรวจก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง มีรถสายตรวจมาจอดเทียบแท็กซี่ของเขา ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยครับ วินัยรู้สึกตกใจ และถามถึงเหตุผลกับเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นได้อธิบายว่า มีคดีเกี่ยวกับธนบัตรปลอม และมีพยานเห็นว่า วินัยใช้ธนบัตรปลอม ห้าร้อย บาท ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ วินัยนึกขึ้นได้ว่า เขาได้รับธนบัตรใบนั้นจากผู้โดยสารคนหนึ่งเมื่อเช้า เขาจึงพยายามอธิบายให้ตำรวจเข้าใจว่า เขาได้รับธนบัตรนี้จากผู้โดยสารคนนั้น แต่ก็ไม่มีหลักฐานพิสูจน์คำพูดของเขาได้เลย เมื่อวินัยถูกเชิญมาที่ห้องสอบสวนในสถานีตำรวจ เขารู้สึกสิ้นหวัง เพราะไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อ และมองเขาด้วยสายตาที่ดูสงสัยอยู่ตลอดเวลา คุณวินัยครับ คุณต้องหาหลักฐานมายืนยันให้ได้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนปลอมแปลงธนบัตรนี้ มิฉะนั้นคุณอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะ วินัยได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหมดหนทาง เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่หาเช้ากินค่ำ ไม่ได้มีอำนาจหรือเงินทองที่จะช่วยให้ตัวเองพ้นผิดได้ และก็ไม่รู้ว่าจะไปหาหลักฐานอะไรมายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง คืนวันนั้น วินัยถูกควบคุมตัวไว้ชั่วคราว ลูกสาวและภรรยาของวินัยก็มาหาเขาที่สถานีตำรวจ พ่อไม่ได้ทำผิดใช่ไหมพ่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พ่อไม่ได้ทำผิดอะไรเลยลูก พ่อแค่ได้เงินนั้นมาจากผู้โดยสารคนหนึ่งก็เท่านั้นเอง แต่พ่อก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบงค์ปลอม เรื่องราวที่เกิดขึ้น มีเพียงภรรยาและลูกสาวที่เชื่อคำพูดของวินัย ภรรยาของเขาตัดสินใจที่จะไปคุยกับคุณตำรวจ และขอความช่วยเหลือจากทนายความอาสา เพื่อให้มาช่วยเรื่องคดีของสามี วินัยได้แต่มองภรรยาและลูกสาวด้วยความรู้สึกเสียใจ และน้อยใจในโชคชะตาว่า ทำไมเขาถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทำให้ภรรยาและลูกสาวต้องพลอยลำบากไปด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ทนายความอาสาที่ภรรยาของวินัยไปขอความช่วยเหลือก็มาถึง เขาพยายามช่วยเหลือวินัยให้ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม จนกระทั่งหลายวันต่อมา และในที่สุด วินัยก็ได้รับอิสรภาพ เมื่อผู้โดยสารคนนั้นถูกตำรวจจับ และพบหลักฐานเรื่องธนบัตรปลอม อีกทั้งผู้โดยสารคนนั้นยังรับสารภาพว่า เขาเคยใช้ธนบัตรปลอมจ่ายค่ารถแท็กซี่อีกด้วย เมื่อตำรวจสืบสวนสอบสวน และทนายได้รวบรวมหลักฐานต่างๆ จึงได้รู้ว่าวินัยก็คือคนขับรถแท็กซี่คันนั้นที่ได้รับธนบัตรปลอมจากผู้โดยสารคนนี้นี่เอง แม้ว่าวินัยจะพ้นผิด แต่เขาก็ต้องเสียเวลาอยู่เกือบเดือน เพราะคดีที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อ แถมยังทำให้เขาต้องสูญเสียรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว และไม่ได้รับการชดเชยใดๆจากผู้กระทำผิดเลย วันหนึ่ง วินัยขับรถแท็กซี่มาจอดอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แล้วมองดูท้องฟ้ายามเย็นในตอนนั้น เขาคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต วินัยรู้สึกว่า หลายครั้งที่ชีวิตของตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม เขากลายเป็นคนผิดในสายตาคนอื่นทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเคยถูกโกงค่าโดยสาร ทั้งที่เขาก็ซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเอง และเขาก็เคยใจดี ให้เพื่อนและญาติพี่น้องยืมเงิน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้คืน แถมคนเหล่านั้นยังหนีหนี้ และทิ้งให้เขาต้องอยู่อย่างยากลำบาก วินัยนั่งนิ่งๆ แล้วพยายามดึงสติกลับมา และเขาก็นึกถึงคำพูดของพ่อที่เคยพูดกับเขาเอาไว้ว่า จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง และซื่อสัตย์กับผู้อื่น แม้ว่าเราจะไม่ได้รับความซื่อสัตย์นั้นกลับมา และจงเชื่อในการกระทำ ใครทำอะไรไว้ ไม่ช้าก็เร็ว ผลของการกระทำนั้นก็จะหวนกลับมา ถึงแม้ในตอนนี้ วินัยจะยังไม่เห็นว่าตัวเองได้อะไรจากการเป็นคนดี แต่เขาก็ยังคงหวังว่า ความดีที่เคยทำเอาไว้จะไม่สูญเปล่า และยังเชื่อว่าโลกนี้ยังคงมีความยุติธรรมเสมอ